นี่ เรามาชม สวยงาม ของสวยงาม สวนพี่เล็กนะคะ มาสวนพี่เล็กอีกแล้ว น้องๆเพิ่งแยกกระถางกัน
ไม่พันใหญ่หอมกว่าพันดั้งเดิมหอมกว่า
นี่
โอ้ยมันก็ฟันเหมือนกัน
พันดั้งเดิมจะหอมกว่า
มันหอมฟัน เหรอ ว้าย ได้
พริกไทย
อืม
นี่ไงพันธุ์นี้มันจะยาวแต่มันไม่หอมเหรอ
พริกไทย
มันสู้พันธุ์เราไม่ได้ใช่ไหม
สู้พันธุ์เราไม่ได้
เนี่ยจะยาว อ๋อพี่ตัวแก่ๆเหรอ
อืม เอาก็มีก็เก็บไปมันก็ร่วง เอาไปให้เขากินจะไปสนใจอะไรล่ะเราไม่ได้กินนี่
ให้ไข่
เออ
มีมันจะได้
แล้วบ่นตามหลังเราก็ไม่ได้ยิน
รีบออกมาเลย
สวนพี่เล็ก
ขอบพระคุณมีโอกาสจะเนรคุณ
มีมังคุดลองกอง ลองกองอันนี้ยังไม่สุด
เก็บ2 วันแล้วดูดิ
อะไรฮะ
นี่
นี่เก็บ2 วันแต่มันไม่ค่อยมีไม่เก็บ
มา
นะเป็นอะไรเนี่ย
ธรรมชาติไงไม่ได้ทำอะไรมันหรอก เดี๋ยวมาหลานมาเก็บกิน2 รอบแล้ว
พี่เล็กเมื่อกี้สวนพี่บันเทิงอ่ะอุ้ย
มาวันอาทิตย์ ของหลาน
ดกมาก
เขาได้หลายตัน
เหรอ
เขาเพิ่งสั่งปุ๋ยไป20
เขาได้ผลไง
ลัง
อันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรไงไม่ส่วนมากก็มาเก็บกินกันไม่ได้ทำขายเท่าไหร่ ถึงมาไม่ถึงอ่ะ
ถึง
พี่โตถึงไหม
อะไรครับ
พี่โตสูงสูงมาพี่โต
มูลอ่ะเขาจะเอาข้างบนนั่นน่ะ เขาจะเอาข้างบน
เสีย เสียเยอะแยะก็ไม่มอง
จะเอาของสูงน่ะ
ไหน
พวงใหญ่ด้วย
นู่น
เนี่ยนะ
เอาบันไดเก็บไปเอาโน้นต้องไปเอาโต๊ะนี้แกตรงนี้ได้ไหม
อ๋อไม่ต้องแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
แกสูงอยู่
เขาขอไปกินจะให้อะไรมากมายพี่เล็ก ฮะ
เฮ้ยไม่ได้ขอ
ของ
ของซื้อของขายจะมาขอกันได้อย่างไร
เราไม่ใช่ว่า นี่ถ้าเรากินมันเยอะเกินไปแล้วเป็นความรู้สึกอิ่มไง
โอ้ย อืม
อุ้ยวันหลังก็ต้องไปทำอีกอะไรเนี่ยมันไปอร่อยมาก
นะ
เขาเรียกคนเลย
ต้องมา
นี่พี่เล็ก
เดี๋ยวมันมาแล้ว
เอ้าอยู่มาแล้ว โอ้ก็กินเหมือนกันแหละเนี่ย
เขาบอกว่าถ้า แก่ๆมันถึงจะทานประมาณ
โอ้ ยังอยู่เขาชะเมาอยู่นะคะ โอ้ นี่ ยังไม่ถึงแก่งหางแมว นี่
แล้วขอได้กิ่งหนึ่ง เนี่ยต้นสนเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราไม่ได้ยี่ห้อเรารู้ว่าอันนี้เราไม่มี เนี่ย
เหมือนกันหรอกถ้าเกิดอันไหนแบบ ไอ้นี่ชอบอันไหนคือเอานะไม่ต้องหาชื่อหาแซ่หรอก
เออ เออเออไม่ต้องเอาไปปลูกนี่ไม่ได้เอาไปบูชา
ต้องหาชื่อทำไมไม่ตัดเอานะ ไม่ตัดยอด
มาแล้ว
ได้
นี่ มีผักด้วย
มันไม่เหมือน
ผักสดๆจากในสวนนะคะ
อะไร ไม่ใช่หมายถึงว่าที่มันใบเล็ก ที่บ้านมันมีใบ
ไม่มี
อยากได้ชะอม แต่กลัวจะเหม็นรส
ระวังนี้แยกได้ไหม
ชะอมสัก2 กรัมก็ได้เนาะ แล้วก็ใส่ถุงมัดไปไหม
ห่อไปนะ เนาะเดี๋ยวเอาใบตองห่อก่อนแล้วก็
3 กรัม 3 กรัม
ใส่ถุง
คุณยายแข็งแรงจ้ะ
ใส่ถุงไปต่างหาก เนี่ย
คุณยายแข็งแรง
มองกล้องเขาหน่อยว่าจะถ่ายรูป
นี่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  คุณยายกำลังกำ กระถินเอ้ย
สด
ชะอม สดๆจากในสวน
นี่ไงมันก็ไม่นี่ไงเนี่ย เออได้
ได้แล้วชะอม
เออบางต้นมันอยู่ๆงามๆเนี่ยแล้วก็
อันนี้
เหมือนรากเน่าตายเลย เป็นอะไรก็ไม่
สวยงาม นี่ พามาชมแคนตัส เดี๋ยวดูแคนตัสไป
เดี๋ยววันหลังพี่เล็กไปบ้านผมอ่ะ
2-3 ต้นสิ
ไปหยิบอะไรต้นอะไร
ไปยังไงอ่ะ
ฮะ
เนี่ยไปพร้อมกันเนี่ย
นั่งเครื่องบินไปดิ
จะกลับไงไม่รู้นะ
เรื่องคุณ
กลับยังไงไม่รู้
พาไปอย่างเดียวกลับเอง
เออ
กลับเองเลย
มีเที่ยวไปไม่ได้บอกมีเที่ยวกลับดิ
โอ้ยเราเจอดอกกุหลาบ
สวนไปอย่างเดียวเขาบอก
ไม่หอมอ่ะ
ไม่วันไหนไปแวะน่ะ ไปเดินช็อปได้เลย
สวนพี่โตเพียบ สวนเพียบ สวนเพียบ สวยงาม ดูสิเนี่ย
เอาไปส่งไหนครับเนี่ย
จำชื่อไม่ได้
ตรงนี้ลาบสดเนาะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปสวนอื่นต่อนะคะ